REMAX PHUKET สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว Bluetooth Receiver ของ Baseus ค่ะ ซึ่งเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งลำโพงธรรมดาแล้วก็ลำโพงรถยนต์ค่ะ แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เชื่อมต่อผ่านพอร์ต AUX สามจุดห้า นะคะ แล้วก็มีไมโครโฟนในตัวด้วยค่ะ สามารถกดรับสายนะคะ แล้วก็พูดคุยนะคะ ผ่านตัวรับสัญญาณบลูทูธได้เลยค่ะ เปลี่ยนลำโพงปกติให้เป็นลำโพงบลูทูธเก๋ๆกันเลยจ้า สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ สิบ ชั่วโมงค่ะ รีชาร์จแบตเตอรี่ผ่านพอร์ต Micro USB นะคะ ซึ่งในกล่องจะมีสายชาร์จแบบ Micro USB มาให้เรียบร้อยค่ะ สินค้ารับประกัน หก เดือนพร้อมกล่องจาก REMAX Thailand เหมือนเดิมค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสินค้าของทางเราสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ที่ แอท ไซน์ REMAX PHUKET หรือเข้าไปกดติดตามได้ที่เพจ REMAX Thailand Phuket นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube และก็ช่อง TikTok ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย